สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าฝันนะคะ วันนี้แอดมิน ช่องฝันนำโชคนะคะ จะนำเสนอเป็นหวยฝันนะคะ วันนี้จะเป็นความฝันของฝันตัวเองนะคะ ทุกคน เป็นฝัน ของคืน เมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้จะเล่าฝันนี้เป็นงวดของวันที่ สิบหก ตุลานะคะ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฝันเมื่อคืน ฝันว่าเห็นผู้หญิง เห็นผู้หญิงแก่แล้วเป็น เหมือนกับคนป่วยติดเตียงอะไรเนี้ยค่ะ เขาเดินไม่ได้ เขาจะนั่งได้อะไรประมาณนี้ เขา เขาป่วยแล้วเขาก็ตายไป แล้วทีนี้ตอนในฝันนั้นนะเห็น เห็นผู้หญิงคนที่ตายอะค่ะ ผู้หญิงคนที่ตายอะ เอาเขาเอาผ้าห่มเนาะ เอาผ้าห่มยัด เอาผ้าห่ม อ่า พับ พับร่างของคนตายอะ พับ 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 อ่า เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกำลังจะไปเผา พอกำลังจะเอาไปเผาเสร็จปุ๊บ เหมือนจะมีแสงอีกแสงหนึ่งวาบเข้ามาที่ร่างของผู้หญิงที่กำลังจะเผานั้น สักพัก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นมาได้เลย ลุกขึ้นมาเดินได้เลย ทั้งๆที่ ทั้งๆที่ป่วยติดเตียงแล้วก็ตายแล้วอะ แต่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินได้แบบสบายเลย แล้วเขาก็เดินมาเขาก็ยิ้มให้ เขาก็พูดบอกว่า อย่าลืมนะ สี่สอง เขาบอกอย่างเงี้ย อย่าลืมนะ สี่สอง ก็เลย อุ๊ย แอดมินก็ตกใจเนาะ เอ้า ทำไมเขาบอกหวยได้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็เลย อืม อาจจะติดติดไว้นะคะทุกคน สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ พยายามหยิบจับไว้นะคะ เผื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะทุกคนเนาะ ฝันที่สองนะคะ เป็นฝันของลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเนาะ ลูกค้าก็เลยเล่าความฝันลูกค้าเป็นคนที่ดวงเฮงค่ะทุกคน แล้วก็มีโชคมีลาภบ่อยมากนะคะ ลูกค้าฝันว่าฝันเห็นทะเบียนรถตัวเอง ถ้าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ มักจะให้โชค มักจะมีโชคนะคะ ทะเบียนรถของลูกค้าก็คือ หกสี่ศูนย์หก นะคะ ตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นก็จะมี หกหก หกศูนย์ ศูนย์สี่ แล้วก็ สี่หก กลับเลขด้วยนะคะ นะคะ กลับเอานะคะ และลูกค้าก็ได้หยิบ สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วก็คือ ศูนย์หก กับ ศูนย์สี่ ฝันไปแล้วว่า หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก อะไรประมาณเนี้ย นะคะ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก เนาะ ลูกค้าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วฝันดีค่ะ ฝันว่า มีคนแก่เอาเด็กมาให้เลี้ยง คือเขาเอาเด็กเอาเด็กเอาเด็กมาให้มาให้ลูกค้ามาให้เขาเลี้ยง เขาก็บอกว่าถ้าฝันอย่างเงี้ยเลขจะเข้า นะคะ ลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่ก็คือมีศูนย์หกกับศูนย์สี่ใครชอบก็ตามได้นะคะทุกคนเป็นตัวเป็นแนวทางในการเสี่ยงจับลอตเตอรี่ไว้นะคะทุกคน นะคะฝันนี้ก็น่าสนใจนะคะแล้วฝัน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 ต่อมานะคะเป็นฝันของคุณตาคุณตาบอกว่า มีคนบอกให้ซื้อเลข อ่าคุณตาคนนี้ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นแม่เขาผู้ล่วงแล้วผู้ล่วงลับแบบเป็นแม่ที่ตายไปนานแล้วอะ แล้วมาบอกให้ซื้อเลขบอกว่า เลขศูนย์สี่เอ้ยซื้อมาแกบอกว่าแกซื้อแกซื้อของมาจำนวนเงินสี่สิบบาท เพราะว่าแกเคยแกเคยบอกซื้อของราคาอย่างเงี้ยมันเข้านะคะ คุณตาก็เลยบอกว่าเออ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่แหละจะลองจัดลอตเตอรี่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังมันก็จะชนกับเลขของ ฝันของลูกค้าลูกค้าคนฝันแม่นนะคะที่ว่าศูนย์สี่ที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันว่า มีคนเอาเด็กมาให้เลี้ยงอะตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะทุกคน แล้วฝันต่อมาค่ะ ฝันคุณยายฝันคุณยายฝันแม่นนะคะ คุณยายฝันแม่นฝันเห็นว่ามีคนจะไปไหนไม่รู้จะไปด้วยกันไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วอยากจะขึ้นรถ รถคันไหนก็ไม่ขึ้นนะจะขึ้นแต่รถคันนี้แล้วคนก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ คนขึ้นเต็มรถเลยทะเบียนรถก็คือสามหกศูนย์สามนะคะ สามหกศูนย์สาม ก็คือตัดเล่นด้วยนะคะทุกคน สามกับเก้าก็เลยก็เป็นสามเก้าก็ได้นะคะทุกคนนะคะก็จะมีตัดเล่นก็จะมีสามหก สามหก ศูนย์ สามหกศูนย์สามศูนย์ ศูนย์หกแล้วก็อาจจะเป็นสามเก้าก็ได้ค่ะทุกคน เนี่ยตัดตัดเล่นในนี้ค่ะนะคะลองตัดเล่นดูเนาะตัวไหนที่ชอบ ตัวไหนที่เราชอบที่เราอะไรก็ลองเอาไปเสี่ยงเสี่ยงดูนะคะทุกคน นะคะวันนี้อดินหวยฝันก็นำมาเล่าฝันให้ฟังกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันนะคะ ชอบไม่ตามชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะทุกคนเป็นหวยฝันที่แอดมินนำมาเล่าความฝันให้ฟังเผื่อเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะทุกคน ฝากทุกคนด้วยนะคะขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆจ้า สวัสดีค่ะ